มาตั้งเอาไก่ไหม ไก่ทอดไหม ไก่ทอดกุ้งทอดอะไรไหม อาหาร ใหม่ เยอะมากเลยค่ะ ไก่ทอดกุ้งทอด งานลอยกระทงอำเภอบ้านผือนะคะ มีพวกผัก
20 บาทนะครับ 20 บาททุกอย่างนะครับ 20 บาททุกอย่างนะครับ 20 บาททุกอย่างนะครับ ผัดขี้เมาก็มีครับ ขี้เมาก็มี
ขอบคุณนางฟ้า น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
กับคุณหัวกระสุน เยอะเลยค่ะ เยอะเลย
55 บาทค่ะ
ไฟนี่ก็จะเป็นไส้กรอก ไส้กรอก น่าอร่อยมากเลยค่ะ จัดร้านได้สวยมากเลย ทางนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นน่ากินมากค่ะ ป้าลูกชิ้นใหญ่ โอ้โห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  น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ มาตั้งเลือกอย่างนั่นรถนะ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวต้มนะคะ
เดี๋ยวต้มไหมคะ
โอ้ย
ชิ้นละ10 เลย
ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ของกินเยอะแยะเลย
ชิ้นละ10 บาทเลือกก่อนได้ค่ะหยิบกล่องเลือกเลยจ้า10 บาททุกไส้เลือกก่อนได้นะคะ
เอาพิซซ่าได้ไหม
หนูจะเอาเหรอ
ชิ้นละ10 บาทเลยจ้า
อ๋อแล้วทำไมไม่มีกล่อง
เดี๋ยวก่อนนะนะคะแม่
ร้านรับคนละครึ่ง โอ้โห
ชิ้นละ10 บาท
พิซซ่า แล้วมาตังจะเอาอันไหนอะ
ลูกก็ยิบอยู่ดีละ
ฮาวายเฮียน
เดียวไหมคะ
ได้คนละครึ่ง
เจ็ดนะคะ น้ำจิ้มอะไรคะ จิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ
เป็นกล่องมีป่ะจ้า
ครับผม
กล่องเท่าไหร่
60
อ๋อเอา
ในหกนาครับเลือกเอาร่วมกันได้
กล่องละ60
เท่าไหร่บ้าง
60
เออหนูเลือกสิ
เดี๋ยวต้ม10 บาทจ้า
หนูเลือกสิกล่องละ60
ใส่กระเทียมเจียวไหมคะ
ได้หกหน้าครับหกอย่าง
ใส่กระเทียมเจียวปะ
เอาเป็นหน้าเดียวเลยก็ได้เอาสอง
โอ้ยน่ากินหลายคนมีเยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นงานลอยกระทงนะคะ เพิ่งเปิดวันนี้ค่ะ เอาหน้าเดียวเลยมาตังให้เพื่อนเนาะใส่ให้หน้าเดียวเลยเดี๋ยวมันหก
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันหกไม่ต้องคีบ
เอาหน้าไหน
ป้าครับทำให้เลย
เอาหน้าไหน
เอาฮาวายเฮียนเนี่ย
เอาไว้เนี่ย
อืม อืม อันนี้เอาไว้น่ะ
แมงเยอะแมงเยอะ
เอานี่ไหมอ่ะ อันนี้อันเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่
เออเอานี่ให้มันอีกนะจะครึ่งนะอีกละ
อันนี้ด้วยเขาจะเอาหลายหน้ายาย
จักเขาเด้ คอยว่าได้กินแล้ว เออ อันนี้เป็นลูกชิ้นนึ่งนะคะลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นทอด โอ้ยน่ากินหลายเบิ่งเลย ทางนี้ก็จะเป็นยำนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นยำ เนาะ อ่า ไปนี่ก็จะเป็น น้ำนะคะน้ำ เอ้ยน่ากินมากเลยเนี่ย น่ากินมากเลย อันนี้ก็3 อย่าง 100ของฝาก อุ้ยคักคักคัก งานลอยเปิดกระทงปีนี้เอ้ย
อร่อยอร่อยนะจ๊ะ
สุดยอด
สามอย่างร้อย
เออ สะอ่อนหลายโอ้ยของ
แป้งไม่เปรี้ยวนะคะ
อร่อยครับ ไปครับร้อนๆเลยครับ
หอยทอดร้อนๆนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นซูชิ โอ้ยมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ ชิ้นละ10นะคะเนี่ย
10 แถม 1เลยครับ
10แถม1 10 11ชิ้น 5 100 บาทนะ เห็นไหม เป็นตาแซ่บหลายนะคะ เป็นตาแซ่บมากเลย เดินไปนี่ก็จะเป็นไก่ย่างโอ้ย รวดเร็วทันใจเนาะย่างแบบนี้นะคะ มาใหม่ น่าอร่อยมากนะคะไม้เท่าไหร่คะ
125ครับผม
ไม้25นะคะน่ากิน มากเลย
ค่ะ3 5 3 ชิ้น100เดียวจ้า ถ่ายเลยค่ะคุณกัญญาลักษณ์
เออ โอ้ยแซ่บ จะแซ่บเลย
เลยนะคะ353อย่างร้อยได้จ้า
หนึ่ง
แล้วก็นะครับชิมก่อน้นะครับ
โอ ยอันนี้ เห็นไหม น่ากินมากค่ะ
แล้วก็นะครับชิมก่อนนะครับ
น่ากินมากเลย มาตั้งแม่อยากกินอันนี้
เราทำใหม่
เ
ไม่อยากตรงนั้นก็ซื้อสิ
ดี๋ยวแม่จะซื้ออยู่ เอาให้แน่ซองอ่ะลูก
ได้ครับ
ใส่คือกันเป็นมา
เหมือนกันครับไส้เค็มครับผม
เออ สาวอร(ON)บ้านนาก็จะกินอันนี้นะคะเอาสองอันนะ
ครับผม
เอาสองอัน
มาแล้วนะคนไหนที่เคยทำมันทำง่ายเท่าไหร่
ของหมักเนาะค่ะเนาะของหมักค่ะแต่
รอแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณครับ
ร้านนี้
กุ้งใหญ่นะคะกุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่ พวกแมลง พวกแมลงแมลงแมลง ยามกลางคืนก็สิมืดแน่นะคะเนาะ เรามาตอนกลางคืนนะคะ อยากกินอะไร กุ้งเหรอ เอากุ้งเหรอ เออ นะ
ถ้าเขาเล่น
เบิ่งดู เอากุ้ง เอากุ้งนะจ๊ะ
เออ กุ้งตัว เบิ่งไก่ซีก
ไม่ เอาเย็นก็ได้ เอาเย็นจัมโบ้
100 บาทใช่ไหม
กับชาเย็น
เบิ่งแล้วน่ากินบ่ น่ากินมากเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเอาจ้า
ผมว่านะ โอ้
น่ากินหลาย นี่ก็จะเป็นพวกผัดทุกอย่าง น่าอร่อยมากค่ะ เบิ่งไฟนี่ก็จะเป็นยำนะคะ ยำน่ากินมากค่ะ ชุดละ 35 บาทค่ะ